คนนี้ตั้งเดือนมกราครับ
มกรา
มกราเริ่มได้ขายแล้วครับมกรา
กุมภา
มีนาเมษาพฤษภา
5 เดือน
ฮอดเดือนนี้ละ
เดือนที่
ภายใน5 เดือนนี่
ครับ
ได้เงินก็คือช่วงนี้ได้มันสิอยู่
ครับ
คันบ่ ส่วนมากเขาสิสั่งมาผมทั้งโทรศัพท์ที่เกี่ยวไว้สมมุติว่าสิเอามื้อสั่งมาแล้วมื้อนี้
ครับ
ผมก็สิเกี่ยวมื้อแลงยามมื้อเช้า2 โมงโมงหนึ่ง2 โมง 3 โมงมารับ
ครับ
ก็ช่วงนั้นมื้อละ 3,000 ได้อยู่ครับ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ติดตามเขามารับชมคลิปทุกท่านครับบ่ว่าสิเป็นท่านผู้รับชมใหม่หรือรับชมเก่านะครับ พิกัดที่ผมยืนครับบ้านนาโปงนาโปงครับตำบลไส้มูลอำเภอไส้มูลจังหวัดยโสธรครับผมสวนโชคไพบุญหรือร้านมั่นโชคไพบุญที่พี่น้องรู้จักกันนะครับมื้อนี้ก็จะให้พี่ป้อมครับเพิ่นแนะนำวิธีการปลูกนะครับ ข้อดีเมื่อปลูกแล้วนะครับ มีอย่างแหน่อยู่นี่เพิ่นใส่ทั้งเลี้ยงทั้งจำหน่ายครับผม ในหญ้าชนิดนี้เนาะครับเนาะกินนี่มอมมาซ่าครับผม บันก็มีหลายพื้นที่ครับของเพิ่นครับมีอยู่3-4พื้นที่นะครับ ผมก็จะแบ่งออกเป็น2 EP ให้พี่น้องรับชมนะครับ ผมไปเบิ่ง แปลงที่เพิ่นเพาะเมล็ดไว้แล้วนะครับ ถือว่าได้ผลดีมากเลยครับแปลงที่เพิ่นเพาะเมล็ดนะครับ จะแนะนำแบ่งปันแนวทางวิธีการเพาะเมล็ดให้ได้ผลดีนะครับ ให้ได้ผลดี อีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเป็นข้อมูลแนวทางเนาะครับเนาะ อยู่นี่เพิ่นก็ว่าขายดีแล้วครับ เป็นรายได้ดีๆอีกทางหนึ่งสลับกับการใส่เลี้ยงนะครับ ติดตามกับพี่ป้อมเลยครับ พี่ป้อมกำลังมาครับ ผมจะได้ติดตามรับฟังข้อมูลดีๆน้ำพี่เพิ่นนะครับ พี่ป้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ขอการมาเยี่ยมชม ให้พี่น้องเฮาที่กำลังรับชมอยู่ได้รับฟังเป็นข้อมูลแนวทางเนาะพี่เนาะ
โอ้
มีจักพื้นที่ของเฮาครับพี่
ทั้งหมดที่ปลูกงานมีสี่ครับ
สี่พื้นที่เนาะครับ
ครับ
ครับ
ก็มองนี่มันก็บ่หลายไร่ปานไหนแต่ว่าอยู่ทางคุณ แปลงละ17 ไร่ก็มี
ครับ
5 ไร่ก็มี10 ไร่ก็มี
ครับ
ครับมันพื้นที่หลายก็เลยปลูก มัน เพาะเมล็ดแล้วก็เลยมาปลูกครับ
ครับ
เป็นแนวไปนี่แหละเกี่ยวเป็นน้ำเกี่ยวกับเกี่ยวจังซี่แหละครับ
แปลงนี้เพิ่นเกี่ยวออกแล้วเนาะพี่เนาะพี่ก็ย่างเรื่อยๆน้ำผมแหละครับ
ครับ
มันต้องมีที่มาที่ไปเนาะพี่ป้อมเนาะ
ครับผม
การเกษตรแต่ละอย่างมันต้องมีที่ไปว่าที่มาที่ไปว่าเป็นอย่างเขาจึงสนใจในการปลูกพืชชนิดนี้หรือปลูกผักชนิดนั่นเนาะครับเนาะถ้าเราเห็นข้อดีในการปลูกหญ้านี่จังไดพี่ป้อมเขาจึงได้นำหญ้ามาปลูกในพื้นที่ครับผม
เที่ยวแรกมันปลูกมันครับปลูกมันกับราคามันดีแต่กี้พอดีบ้านก็มาดีแน่
ครับ
บ้านก็เลยโละมันถิ่มก็มาปลูกหญ้าเพราะว่าเกษียณมาแล้วเลี้ยงงัวนะครับ เอางัวมาเลี้ยงเที่ยวแรกก็บ่หลายตัวดอก
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็หลายตัว
เออ
มันเป็นงัว พันเลือดลอยนะกับน้องสาวน้องชายเลี้ยงนำกันนะครับมันเป็นครอบครัวเนาะ
ครับ ครับผม
ครับหลังเกษียณมาแล้วก็เลยมาปลูกหญ้า
อืม
ปลูกหญ้าอันอื่นเขาก็ได้ปลูกน้ำครับคือจังกล้วยจังซี่
ครับ
คือจังกล้วย กล้วยก็สิหลายแน่บักทุเรียนก็ปลูกผสมผสานกันไปครับเพราะ
โอ้
หญ้าคือปลูกซ้ำปลูกพืชคุ้มดินแต่ว่าปรากฏว่ามันมีราคาที่นี่ครับ
เออ ครับ
มันได้ขายก็เลยเฮ็ดไปน้ำ
เออ
แต่ว่าอยู่เมื่อยเนี่ย
ครับผม
เมื่อยยามเวลาเกี่ยวครับต้องใช้เวลาเกี่ยวเว้นบ่ได้ครับมันร้อนจังซี่หญ้ามัน
อืม แดดเนาะพี่เนาะ
ครับมันแดด
โอ้หญ้าเพิ่นงามแฮงพี่น้อง
หญ้าคันสูงต่ำกว่าแอวสิบ่เกี่ยว
ครับ
ผู้เขาเจ้าไม่ไปซื้อให้ว่ามันก็สิได้น้อย
ครับ
ได้น้อยครับคันสั่งเป็นกิโลจังซี่มันน้ำหนักมันก็สิได้หลาย
อ่า โอ้เพิ่นก็ปลูกแซมหลายอย่างครับมีต้นกล้วยไม้ทางเศรษฐกิจเนี่ยไม้พะยูงเนี่ยเนาะพี่เนาะ
ครับไม้พะยุงอยู่หมื่นกว่าต้นนะครับ30กว่าไร่
ไป ธนาคารบนดินเนาะเขาเอิ้นครับ
ปลูกให้ลูกให้หลานเบิ่งครับทั้งนี้ก็มีต้นแดงหลายต้นแดงกับต้นบักทุเรียนก็ปลูกผสมไป
ทุเรียนก็มี
ครับปลูกเป็นแถวเป็นแถวไปยามนั่นคันหญ้านี่ก็ปลูกพืชคุ้มดินคันบ่ปลูกหญ้านี่หญ้านี่มันได้ขายมาคันปลูกหญ้าอื่นเขาก็ต้องเป็นวัชพืชเขาต้องตัดบ่เซาล่ะ
ครับ
อันนี้มันยังได้ประโยชน์
อืม
ได้ประโยชน์คือ เขาเดินน้ำมาเต็มที่แล้วคือสปริงน้ำ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อก็ได้
ครับ
คันยามฝนนี่หญ้างามนี่ครับบ้านนี่
โอ้
เขาบ่ต้องหดดู
ครับ
ครับแต่ว่า
ท่วมคนครับท่วมคนช่วงนี้พื้นฐานครอบครัวของพี่ป้อมเพิ่นนั่นเพิ่นทำการเกษตรอยู่แล้วเนาะด้านปศุสัตว์ก็คือเลี้ยงงัวนะครับ
ครับ
เพิ่นก็เลย เพิ่นก็มักปลูกหัวปลูกสวนนะพี่น้องเห็นเนี่ยแหละก็เลยคันสิปล่อยพื้นที่ว่างเนาะพี่เนาะ
ครับ
หญ้าที่อื่นคือว่าเพิ่นว่าล่ะมันขายบ่ได้ก็เลยหามองหาหญ้าที่มันสามารถใช้เลี้ยงงัวเฮาได้เนาะพี่เนาะ
ครับ
แล้วก็สามารถจำหน่ายในพื้นที่
ครับผม
ชุมชนเฮาได้นะครับ ต่อไปผมอยากทราบเนาะพี่เนาะพี่น้องหาเพิ่นอยากเฮ็ดนำ หญ้าเฮางามแฮงนะครับสำหรับการเตรียมแปลงนะครับการเตรียมแปลงอยู่นี่ผมถามย้อนไปก่อนว่าเฮาเพาะจากเมล็ดหรือเฮาต่อพันธุ์มาปลูกจังไดครับพี่ป้อม
เอาเมล็ดมันครับ
เมล็ดครับ
เอาในมาหว่าน
โอ้ในเมื่อวานครับ
ครับในมาหว่าน
ผมจะข้ามขั้นตอนการเพาะเมล็ดไปก่อนครับผมจะอีก EP นึงให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเป็นข้อมูลนะครับเนาะเพาะเมล็ดเฮาได้ที่ปั๊บเนาะพี่เนาะพอพร้อมปลูกนะครับการเตรียมแปลงปลูกเฮาเนาะพี่ก่อนจะมาเป็นหญ้า
ครับ
งามๆแบบนี้เฮาเตรียมแปลงจังไดพี่ป้อม
เตรียมแปลงเถื่อแรกกับไถหุดเฮาคือเฮ็ดนานะครับ
ครับ
ไถหุดแล้วก็เอาไว้อาทิตย์หนึง
ครับ
ก็ใส่รถไถ มาตีดินมาปั้นนะครับปรับให้มันเอียงก็บ่เป็นหยังแต่ว่าให้มันเสมอกัน
ครับ
ก่
อืม
อนนั่นก็ เฮ็ดแล้วนะครับ
ครับ
ที่นี่ สปริงน้ำนี่มันมีปัญหาคือน้ำเท่านั้นครับน้ำส่วนมากเขาเจ้าสิบ่กล้าเจาะของผมนี่มี5 นิ้วอยู่5หัว
ครับ
ห้าบ่อวันเถอะ
หาบ่
อยู่นี่ที่ประมาณจัก2 ไร่มันสิมี5 นิ้วอันนึง
ครับ
ใส่สำเมือบ
ซ้ำ
ผมไม่ได้ใส่โซลาร์เซลล์นะครับ
ครับใส่ซัมเมอร์เนาะครับเนาะ
ใส่สำเมือบ
ใส่ไฟฟ้า
ใส่ไฟฟ้ามันเถอะ
ครับผม
ปกติใส่สำเมือบก็ได้แต่ว่าช่วงผมมาเนี่ยมันก็ ได้ใส่ไฟฟ้าคือมันทันใจครับทันใจขึ้นมือใดคือมันเสมอมันก็บ่ไหลคือยังอยู่นะเนาะ
อืม
ก็เตรียมดินแล้วก็
ครับ
พอต้นกล้ามาเดือนหนึงได้อายุประมาณเดือนหนึงเลยครับซ้ำกล้าเฮาดำหน้านี่ล่ะ
ครับผม
ตัดออกก็ใส่เสื้อขึงครับว่านี่
อืม
ใส่เสื้อหัวท้ายเลยขึงไปก็ให้คนมาปลูกซอย
ครับ อืม
ห่างกันประมาณ50เซนนี่แหละครับ
ครับผม
50เซนคือดำต้นหนึ่ง
อืม
ก้อนหนึ่งใส่3ต้น
ครับ
ที่มันเป็นกล้าวันเถอะ
ครับผม
เขาก็ดำไป
อืม
ที่นี่มันติดประมาณอาทิตย์หนึ่งเอาขี้ไก่ ห้อยเนี่ยห้อยน้ำร่องมันนะครับ
ครับ
ห่างกัน50คูณ50เลยมันจะจอดกันเลยนะครับ
อ่า
ของผมนี่จอดกันเลยมันเป็นบมาซ่านะครับ
ครับกินนี่มอมมาซ่าระยะห่าง50เซน
ครับ50เซนผมปลูกว่าเที่ยวแรกก็ปลูกว่าอยากให้มัน จังสิเกี่ยวง่ายเนี่ยมันเกี่ยวเพราะมันใส่เครื่องไม่ได้ครับใส่เครื่องมันแตกมันสิตายก็เลยได้เกี่ยวเอา
ครับ
แล้วก็ ขี้ไก่ สมมติว่าปลูกได้7 มื้อห้อยขี้ไก่ไปเนาะเอาขี้ไก่เบิ่งใส่หลายเพราะบางๆก็สปริงน้ำใส่
ครับ อืม
อาทิตย์หนึ่งสปริงใส่2 เทื่อ
ครับผม
ประมาณเดือนหนึ่งหรือ17 มื้อ มันสิพอเกี่ยวเลยครับบัด
อืม
มันโดนก็นั่นใบมันเริ่มเหลืองเห็นไหมครับ
ครับผม
ใบกกมันเริ่มเหลือง
อืม
ผมเห็นจังซี่ผมก็ บ่ได้เรียนมาหรอกบ่ได้จบเกษตรมาผมก็เกษียณมาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
ครับผม
พอดีเกี่ยวก็คือประมาณเม็ดหนึงเลยครับมันเม็ดกลัวป่ะครับ
ครับ อืม
ผมหญ้าสั่นผมสิบ่เกี่ยวมันได้น้อยคันจังซี่อยู่ทั้งหม่องเขาเจ้าเฮ็ดขายตลอดเขาเจ้าสิเกี่ยวแล้ว
ครับ
มันได้น้อยสำหรับผู้สิมาซื้อ
อืม
ผมก็ต้องเกี่ยวเท่านี้ครับมื้อแลงอยู่วันนี้ครับนี่แปลงนี่
ครับ
เกี่ยวเป็นแปลงเป็นแปลงไปยามเฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเฮาสิใส่ง่ายนะครับ
อืม
มันคันเกี่ยวหม่องนั้นงามหม่องนี้งามบ่ได้เกี่ยวทอกันไปหมดเลย
อ่า
มันสิใส่ขี้ไก่เข้าบ้าน
อย่าหย่อนเอามองมันงาม
แม่นครับกระจอนงามเหรอมันบ่เป็นระเบียบ
เนาะครับเนาะ เออมันดูแลจัดการยาก
ครับดูแลจัดการง่ายคือการใส่ปุ๋ย
ครับ
ใส่ปุ๋ยนี่ตอนที่อ้อยปุ๋ยก็คือว่านขี้ไก่ได้แล้วนี่10 มื้อ
ครับ
สิเกี่ยวอีก7 มื้อนี่เฮาต้องอ้อยปุ๋ยอย่าไปว่านไว้เพราะว่าผมไปถามนักวิชาการเราจบมาแต่แม่โจ้เราบอกว่า
ครับ
ว่านปุ๋ยนี่ต้องว่านก่อน
อืม
อย่างต่ำอย่าให้มันต่ำกว่า10 มื้อ
ครับ
คันว่าไปกินมันสิทายกันท่านแล้วว่า
อ๋อ
ครับอาจารย์ แล้วจบมาแต่แม่โจ้เรามาเปิดร้านขาย
ครับผม
เกี่ยวกับการเกษตรนี่แหละ
อืม
ไป <coughs> เป็นยังไงพวกผักอย่างนี้ไปซื้อน้ำร้อนหมดนะครับพวกปุ๋ยพวกหยังกับไปศึกษาเนาะ
ครับผม อืมงามอยู่เนาะพี่เนาะงามทุกแปลงของเพิ่นนะครับ
ครับ เกี่ยวไปแล้วนี่ต่อไปสิไปเกี่ยวแปลงเนี่ยครับเนี่ย
อ่า
แปลงที่ปลูกทุเรียนผสมไปแล้ว
ครับหลายอย่างอยู่ครับพืชยืนต้นเนี่ยกล้วยกับปลูกไว้เป็นกล้วยหอมเนาะพี่เนาะ
กล้วยวันนี้กล้วยเทนี่อ่องครับ
โอ้เป็นกล้วยที่นี่หอมเนาะครับเนาะ
กล้วยเทนี่อ่อง
ครับ นะประโยชน์หลายทางในหนึ่งพื้นที่นะครับหลายอย่าง
สปริงแรงเสียละสปริงน้ำเจ๊ไหมหมดแรงเดี๋ยวมาเกี่ยวครับนี่
ครับ
ต้องเกี่ยวตอนว่าอันที่แดดร้อนๆเนี่ย
เดี๋ยวนี้บ่ไหวนะครับเนาะ
ครับมันร้อนครับกันสปริงไว้มันจึงสิบ่เหี่ยว
น้ำฮดหยอดลึกบ่พี่ป้อม
ยาไอ้น้ำจอ48 เมตรครับ
โอ้ลึกแบบต้องใส่
48 เมตร
ถ้าลึกต้องใส่ซ้ำเมิดแล้วเนาะครับเนาะ
นะ ถ้าใส่ทั้งหมดดู
เพราะว่าใดมัน
น้ำในไหลครับ
ใดคือสีบ่ไหว
ครับมันก็สิดันขึ้นมาประมาณ6 เมตร
ครับ น้ำแห้งอยู่ดีแหละครับ
ครับน้ำแห้ง
แห้งอยู่ ใดเขาใส่ซ้ำเมิดเขาใส่ยังแรง
ใส่2 แรงครับ
สองแรง
ครับ
โอ้แห้งเลยครับน้ำแห้ง
แรงหนึ่งก็ได้2 แรงแรงครึ่งก็ได้เขาขันมันไอ้ท่อสปริงนี่มันแถวนี่มันไหลเขาต้องใส่
ครับ
ทั้งหมดหลายมันจังสีแห้งนี่สินะครับ
ครับผม
แต่โอเคอยู่ น้ำ
ต่อไปเขาไปอีกแปลงหนึ่งเนาะพี่เนาะจะไปถามเรื่องรายได้ของพี่เพิ่นว่ามันดีประมาณใดแล้วก็คันเฮาปลูกแล้วเฮาเลี้ยงสัตว์นะครับมันรอบผลผลิตมันเป็นยังไงติดตามอีกแปลงหนึ่งเนาะครับเนาะ
โอ้
ตามมาเป็นพื้นที่ที่สองครับพี่ป้อมครับอยู่นี่พี่น้องก็เสียหลายอย่างคือผมเห็นในคลิปอยู่เนาะครับเนาะ มีไม้กินผลที่ต่างๆแหละครับ ต้นทุเรียนเนี่ยกล้วยเนี่ย ฝรั่ง แซมไปด้วยหญ้านะครับหญ้าทำเงินเด้อเพราะมันหญ้าหกครับ <laughs> พี่ป้อมเพิ่นว่า โอ้ย
ปลูกไว้อะไรเนี่ย
ครับอยู่นี่ก็แซมๆเป็น
ครับ นี่เจ๊งไม้นี่เขาเจ้ามาสั่งฮอดอยู่แล้วครับนี่บักฮุง
ครับ
มันไว้แล้วมันลงแล้ว
นี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้ครับอยู่นี่
อันนี้กล้วยหอม
กล้วยหอมเนาะครับเนาะ
กล้วยโอ่งนี่กล้วยไข่
กล้วยไข่ครับผม
อันนี้เป็นกล้วยหอมทองครับนี่
หอมทอง
แล้ว
ครับ
เพราะว่ากันลม
ครับผม
กันลม
โอ้มีหลายอย่าง ครับ
กำลังออกปีช่วง
นี่ก็เป็นหญ้ากินดีมอมมาซาที่พี่ป้อมเพิ่นแนะนำก็มาแปลงแรกเนาะครับเนาะ แซมกับพืชผลที่ต่างๆโอ้เฮ็ดแบบมันก็เยี่ยมตัวพี่เนาะ
แล้วอันนี้บอกว่าเรานี่
ครับผม
บอกว่ามันเป็นน้อยบ่หลายปีมันก็ได้3 ปีแล้วครับ
ครับผม
นี่ก็ปลูก
ครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยครับผม
กล้วยต้องบ่ฮอบ่ได้ครับเนี่ยมันนั่นจะลอกกระแต
กันสัตว์เนาะครับเนาะ กันสัตว์พวกที่มากินเพิ่น
โอ้ยมันสูงกว่าต้น
<laughs> พอเก็บกิน ชมไปเรื่อยๆครับมีสวนกับท้ายสวนในเบื้องน้ำ ทุกบักเขียบบ้านเฮาเนี่ย
เนี่ยครับช่วงบ่มีเวลาเกี่ยว
ครับผม
มันเป็นหญ้าหวานครับแปลงหญ้าหวาน
หญ้าหวานก็มีนะพี่เนาะ
หวานนี่แค่นี้
ครับ
แต่ว่าเดือนนึงเนี่ยมันจังได้เกี่ยวนี่
มันซ่าเนี่ย
มันซ่า
หญ้าหวานครับ
หญ้าหวาน นี่ละเสียงมันสุดนี่
ครับ
แปลงนี้เป็นต้นมัวแปลงอันแถวเนี่ยมันของทุเรียนมันก็ลงครับ
ครับ
มันก็ได้6-7 เดือน
บ่มีแนวถิ่มแล้วกันพี่น้องเอ้ย
เนี่ยก็สปริงน้ำเส้นนะครับ
ครับ
มันก็
พี่น้องก็เห็นหลายอย่างนะผมในสิบเนาะครับเนาะเป็นสวนผสมผสานหญ้ากับผสมน้ำมูได้คือกันครับผมมีอะไรคือกันเนาะพี่ป้อมเนาะครับนี่เพิ่นก็ตัดเจียวไปขายให้งัวเพิ่นเนี่ย จำได้
เกี่ยวงัวไปน้ำ
งัวจักตัวพี่ป้อมเยิน
งัวกับน้องทั้งหมด22ตัวประมาณ22ตัวนี่แหละครับเพราะมันออกมา
22 ตัว พื้นที่เฮา3-4พื้นที่ จักไรพี่ทั้งหมดรวมๆทุกพื้นที่
รวม ประมาณจะ30ไร่พุ่นนะครับหลายอยู่เลยผมปลูกหลายอยู่ปลูกคุ้มดินไว้จังซี่ล่ะ
โอ้ ครับ 30ไร่งัวจักตัวก็
งัวมี20ตัวส่วนมากมันสิขายไปนำขายหญ้า
ครับ
ครับพอได้ขายพอได้
ท่านเลี้ยงอยู่ตัวในพื้นที่สี่แปลงเฮานี่ ท่านเลี้ยงเฮารอบละ 20
ท่านครับท่านเพราะว่าหญ้ามันงามเลยครับหญ้าเพราะว่า สิซื้อขี้ไก่มา
ครับ
ซื้อไก่มาเท่าละ ซื้อแต่21 บาทเดี๋ยวนี้32 บาท
32 บาท
ครับขี้ไก่
สอบหนึ่งครับ
ครับสอบหนึ่ง
พวกเคมีพี่ใส่ปุ๋ยหยัง
ปุ๋ยใส่ปุ๋ยยูเรีย
ครับ
บ่ต้องใส่หลายนะครับ ปุ๋ยยูเรียคันสั้นกับผสมกับปุ๋ย15 15เนี่ยพอให้มันต้นลำต้นมันแข็งคันสั้นมันจะอ่อน
ผิวๆเนาะครับเนาะ
ครับผิวๆไปซื้อบ่ได้ใส่หลายดอกครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้มันก็ปุ๋ยแพงครับเนาะใส่ขี้ไก่
บัดนี้รายได้เฮาเนาะพี่ตอบรับกลับมา พี่พ่อบอกพี่น้องเฮาฟังได้จักหน่อยบ่ว่าเอาเฉลี่ยเป็นมื้อเนาะพี่ป้อมเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
ผมเกี่ยวเป็นมือเอา
ครับ
แต่ผลเนตแต่เดือนมกราครับ
มกรา
มกราเริ่มได้ขายแล้วครับมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
กุมภา 5 เดือน
ฮอดเดือนนี้ละครับภายใน5
เดือนที่5
เดือนนี่
ครับ
ได้เงินก็คือช่วงนี้
ครับ
ต่อไปหญ้ามันจะสูงหญ้ามันสูงฝนตกมันก็บ่อึดหรอกครับเขาก็ ขายถือแค่บาทนี่ จากขาย7 มัดร้อยผมขายเป็นโคนเอานะครับ บ่ขายเป็นมัดน้อยๆวันเถาะขายเป็นโคนไง
ครับ
โคนหนึงก็สิประมาณเกือบ20 กิโลเด้20 กิโลก็ซ้ำกิโลละบาทกว่า2 บาทนี่ละ
ครับผม
คันสั่งวันเถาะ
ครับผม
บาทนี่ก็ยามหน้าฝนนี่เขาเดือนนี้หญ้ามันจะยาวเลยครับต่ำละเม็ดหนึ่งผมยังสิเกี่ยว
โอ
คัน้เกี่ยวหน่อยก็ได้อยู่แต่ว่า ผู้ซื้อมันสิได้น้อย
ครับผม
ครับเห็นใจผู้เลี้ยงงัวโดยสิมาซื้อหญ้าเจ้าของบ่มีหญ้าบ่มีพื้นที่บ้านผมมันพื้นที่หลาย ที่เป็นร้อยไร่แต่ว่าผมปลูกต้นไม้ไปนำ
ครับ
ต้นไม้ยืนต้นคือต้นพะยุงนะครับต้นพะยุงเนี่ย7-8 เมตรแล้วล่ะ
ครับ
ผมปลูกได้4 ปี 5 ปีละ
ครับทางผุนพยุงเนาะครับเนาะ
ต้นพะยุงไหหลำครับผมปลูกทั้งหมด17,000
ครับผม
ต้น
ปาด
เฮ็ดลงหน้าเลย
<laughs> ครับ
มาเนี่ยน้ำร่องผมก็ปลูกนี่แหละครับนี่ ปลูกหญ้าเขานี่ ปลูกหญ้ารายได้บ่ครับ
ได้เฮา
รายได้มันสิอยู่ คันบ่ ส่วนมากเขาสิสั่งมาผมทั้งโทรศัพท์ที่เกี่ยวไว้สมมุติว่าสิเอามื้อสั่งมาแล้วมื้อนี้
ครับ
ผมก็สิเกี่ยวมื้อแลงยามมื้อเช้า2 โมง โมงหนึ่ง 2 โมง 3 โมงมารับ
ครับ
ก็ช่วงนั้นมื้อละ 3,000 ได้อยู่ครับ
โอ้
3,000 คันดันซี่เนี่ยมันเมื่อยเด้อหวานเนี่ยมันเมื่อยแฮง เฮาต้องนั่นแน่ เฮาอายุหลายแล้วเฮาก็เฮ็ด
ครับ
ผสมผสานไป บ่แม่นสิเกี่ยวแต่ขาย เกี่ยวขาย งัวเจ้าของก็ต้องเกี่ยวเด้ครับ
ครับ
งัวก็เจ้าของมันก็หลายโต
มื้อละ 3,000 นี่ได้อยู่เนาะพี่เนาะ
ได้ครับ ได้มาฮอดเดือนนี้เด้ มกรา กุมภา มีนา เมษาพฤษภา
ครับ
หลังจากนี้ไปบาดนี้ จำนวนหญ้าเฮาสิเมื่อย เพราะมันยกหนักกันแล้วนะครับ
ครับ
หญ้าแต่ละมัดนี่ ประมาณ เดี๋ยวนี้ประมาณ 10 กว่ากิโลไป
ครับ
10 กว่ากิโล มัดหนึ่งนี่มันสิตกประมาณ 18 กิโลพุ้นเด้
ครับ
ตกอย่างเก่งก็กิโลละบาทกว่า 2 บาทเนี่ย ยามมันหลาย ยามน้อยมันก็เบาเด้ครับบาดนี้ เพียงเข่าก็เกี่ยว
ครับผม
แต่ว่าผมว่าต้องให้มันเพียงแอวก่อน มันก็สิมีคุณภาพนะครับ ทั่วไปก็สิ มันบ่แม่นซื้อหญ้าเลี้ยงงัว
บ่ได้เปรียบเสียเปรียบกันทั้งผู้ซื้อผู้ขายเนาะครับเนาะ
ผมก็เห็นใจ เพราะว่าผมก็เลี้ยงงัวคือกัน
ครับผม
ครับ งัวได้ก็คือปลูกพืชผสมผสานไป ครับ
โอ้ หลายอย่าง
บักเขียบนี่ผมสิโละถิ่ม เพราะว่าทุเรียนผมใหญ่อีก 3 ปี ผมก็สิตัดบักเขียบออก
ครับ
บักเขียบมันได้เป็นหน้าเด้ครับ แต่ว่าหญ้าได้ตลอดเด้
โอ้
บักเขียบนี่ขายเทื่อนึงนี่ได้ประมาณ 20,000 จังซี่ มันสู้หญ้าบ่ได้นะครับ
ครับ
หญ้านี่เกี่ยวแต่ละมื้อละมื้อ นับมื้อไปเลยครับ
ครับผม
นับมื้อไปได้ ก็เฮ็ดม่วน
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ป้อมหลายๆ เนาะครับเนาะ
ครับครับ
กับ สวนโชคไพบูลย์หรือลานมันโชคไพบูลย์ บ้านนาโป่งเฮาเด้อพี่น้อง ก็พอสิฮู้อยู่ คันไผอยู่แถวนี้เนาะครับ เขตนี้ ก็จั่งแวะมาอุดหนุนหรือมาขอสอบถามรายละเอียดการปลูกนำเพิ่นก็ได้
ครับ พันธุ์หญ้าก็มี
เออ เดี๋ยวผมบาท
อันใดมันอึดก็ได้เอาค่าปุ๋ยไว้ คันว่าอึดก็ตัดให้เลยครับ ไปปลูกหญ้าหวาน
บาดนี้ผมสิให้พี่ป้อมติดเบอร์โทรเนาะ เพื่อพี่น้อง
โอ้ เบอร์โทร
สอบถามอยากซื้อหญ้าหรือว่าอยากมาซื้อ
ครับ โทรมาก่อน
สินค้าในสวนในหยังเฮาเนาะพี่เนาะ
ผมสิเตรียมไว้ให้ มัดไว้ให้
ครับผม ติดเบอร์โทรได้พี่
ครับ 085
ครับ
303
ครับ
4343
เบอร์นี้เด้อพี่น้อง ไผอยากได้หญ้าสด อยากได้พันธุ์หญ้าไปปลูกเนาะครับเนาะ ติดต่อเข้ามา
มาเลย
ครับ มื้อนี้ผมกับคลิปนี้ ตอนนี้ EP นี้ผมกับพี่ป้อมลาไปก่อน เฮายังไปติดตาม EP ที่ 2 เรื่องเพาะเมล็ดจั่งใดให้มันได้ผลดี 100% เลยเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ